โรงเรียนพระปริยัติธรรมเกียรติแก้ววิทยา ก่อตั้งขึ้นจากปณิธานของหลวงพ่อ พระอธิการนวลกิติยาโนอดีตเจ้าอาวาสวัดเกียรติแก้วสามัคคี ผู้ต้องการเปิดโอกาสทางการศึกษา ให้แก่พระภิกษุสามเณรในชุมชน โดยเริ่มจากการจัดการเรียนการสอนแผนกธรรมและบาลี แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2535 พระครูศรีรัตนาภิรักษ์ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสและมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาของพระภิกษุสามเณร โดยขยายหลักสูตรไปสู่การศึกษาสายสามัญระดับมัธยมศึกษา ตอนต้นตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการควบคู่กับการเรียนพระปริยัติธรรม เพื่อให้พระภิกษุสามเณรมีความรู้ทั้งทางธรรมและทางโลก ในปีพุทธศักราช 2542 โรงเรียนได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้จัดตั้งเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาภายใต้ชื่อ โรงเรียนพระปริยัติธรรมเกียรติแก้ววิทยา โดยเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และขยายหลักสูตรถึงมัธยมศึกษาตอนปลายในปีพุทธศักราช 2551 ปัจจุบันเปิดสอน2แผนก ได้แก่ แผนกพระปริยัติธรรม การศึกษานักธรรมและบาลี แผนกสามัญศึกษา การศึกษาตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ ที่ตั้งอยู่ณวัดเกียรติแก้วสามัคคี ตำบลศรีแก้ว อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษภายใต้การบริหารของพระครูศรีรัตนาภิรักษ์ ผู้จัดการ และพระครูเมธีกิติสาร ผู้อำนวยการ มีอาคารเรียนพร้อมสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย เช่นห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมเสริมทักษะพิเศษอาทิภาษาอังกฤษ และการงานอาชีพที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เกียรติประวัติและความสำเร็จ โรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาจากสำนักงานรับรอง และประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ และได้รับรางวัลสำนักศาสนศึกษาดีเด่น ติดต่อกัน 3 ปีซ้อน พุทธศักราช 2555 ถึง 2557 รวมถึงรางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะวิชาการหลายรายการนอกจากนี้ศิษย์เก่าหลายรุ่นยังประสบความสำเร็จในการศึกษา พระปริยัติธรรมชั้นสูง จนถึงระดับเปรียญธรรม 9 ประโยค ซึ่งเป็นเกียรติแก่ตนเองครอบครัว และวงการศาสนา โรงเรียนพระปริยัติธรรมเกียรติแก้ววิทยา ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน เพื่อสร้างพระภิกษุสามเณรที่มีความรู้คู่คุณธรรมตามปณิธานของผู้ก่อตั้งสมดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ศึกษาดีมีคุณธรรมบาลีเลิศล้ำค้ำจุนพระพุทธศาสนา